Google ขึ้นไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ วิธีแก้ไขทำง่ายๆยกตัวอย่างเวลาเข้าเว็บไซต์จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการแก้ไขง่ายๆ แตะที่แอป Google Chrome แตะที่ไอคอนจุด สาม จุดแนวตั้งขวามือบนสุด แล้วให้เราแตะที่การตั้งค่า ต่อไปแตะที่ความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย แตะที่ใช้ ดี เอ็น เอส ที่ปลอดภัย เดิมจะขึ้นใช้ผู้ให้บริการปัจจุบันนะครับ ดี เอ็น เอส จะเป็นตัวกลางระหว่างอุปกรณ์มือถือของเรา เชื่อมต่อกับเว็บไซต์นะครับ ต่อไปให้เราเลือกผู้ให้บริการอื่น แตะที่กำหนดเอง Google Public เหมาะใช้กับผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ต่อไป Clean Browsing เหมาะใช้กับครอบครัวหรือป้องกันเว็บไม่เหมาะสมนะครับ ต่อไป Open ดี เอ็น เอส เหมาะสำหรับป้องกันเว็บหลอกลวง ตัวอย่างในคลิปจะเลือกใช้ Cloudflare นะครับ เป็นความส่วนตัวสูงและไม่บันทึกข้อมูลนะครับ